ผีกระหัง ตำนานผีไทยที่น่าสนใจผีกระหัง เป็นผีตามความเชื่อของคนไทย เป็นผีผู้ชายคู่กับผีกระสือ ซึ่งเป็นผู้หญิง ลักษณะเด่น รูปร่าง มนุษย์เพศชายแต่มีปีกเป็นกระด้งฝัดข้าวมีหางเป็นสากตำข้าว หรือสากกระเบือพฤติกรรม ออกหากินในเวลากลางคืนกินของเน่าเสียที่มา เชื่อกันว่าเกิดจากผู้ชายที่เล่นไสยศาสตร์ แต่ควบคุมอาคมไม่ได้หรือผู้ชายที่ผิดคำสัญญาตำนาน และความเชื่อ คู่บุญคู่กรรมกับผีกระสือ ผีกระหัง และผีกระสือมักถูกกล่าวถึงคู่กันในตำนานไทย สัญลักษณ์วัฒนธรรม สะท้อนวิถีชีวิตและเครื่องมือการเกษตรของคนในอดีต